ครับวันนี้ก็มา ต่อบัตร ประชาชนนะครับบัตรประชาชนหมดอายุพอดีเลย เผื่อใช้งานอะไรเดี๋ยวใช้ไม่ได้ ก็ต้องหาโอกาสพอดีวันนี้วันหยุดก็เลยมาต่อบัตร นะครับ รับแค่ ช่วงเช้าสามสิบนะสามสิบใบ ช่วงช่วงบ่ายอีกสามสิบใบรีบมานะครับ มาเจ็ดโมงกว่าๆเพื่อมารับบัตรคิวนะครับ มิฉะนั้นโน่นแหละต้องรอช่วงบ่าย ที่จอดรถ เยอะมากครับ จอดได้เป็นร้อยคันเชียวเลย มีทั้ง แบบมีหลังคา ใครมาช้าก็จอดตากแดดไปก็แล้วกัน <laughs> ผมวันนี้ผมมาเร็วได้จอด หลบในหลังคา ด้านหน้าด้านหน้าอำเภอ จะมีรูปปั้น ของอดีต เจ้าเมืองบางปะอินมั้ง เด่นสง่าอยู่ครับอยู่หน้าที่ว่าการอำเภอ ดูนะครับ ที่จอดรถเยอะมาก จอดได้ หลายร้อยคัน ติดติดกันก็เป็นเทศบาลปราสาททองนะครับ หลังจากติดต่อราชการเรียบร้อย ได้บัตรมาแล้วก็ มาแวะ ทานอาหารกลางวัน เป็นร้าน แบบบ้านๆนะ กิน บ้าน กินกับ สั่งก๋วยเตี๋ยวต้มยำมา คนละชาม ของแฟนเขาก็ชอบกินเส้นเล็ก ผมชอบเส้น
มาทำไมสองทุ่มกูจะนอน อ๋อจะมานอนด้วย
กลัวไม่อิ่มก็เลยสั่ง ผัดกะเพราหมูสับเพิ่มมาอีกชามนึง ก็มาเที่ยวนะครับบางปะอิน ของกินเยอะแยะ